รีวิว Crane M สาม S gimbal ตัวใหม่ ครบทุกฟังก์ชันในคลิปเดียว สวัสดีค่ะ STM Product คลิปนี้เราอยู่กับ Crane M สาม S ตัวใหม่ล่าสุดจาก Zhiyun กันค่ะ มีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้าง แล้วก็มีสเปคอะไรมาใหม่บ้าง แล้วมันจะแตกต่างจากรุ่นก่อนยังไง วันนี้อิมสรุปมาให้แบบเน้นๆ ครบจบในคลิปเดียวแน่นอนค่ะ Zhiyun Crane M สาม S เรียกได้ว่าเป็น Minor Change ของตัว Crane เอ็ม สาม เลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วเขานะคะจะถูกปรับอะไรมาใหม่บ้าง ก็คงจะเป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้มากๆเลย เดี๋ยวอิมนะคะจะพาไปดูกันเลยค่ะ ว่ามันมีอะไรมาใหม่บ้าง มากันที่อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือ Dual Quick Release Plate ค่ะ เป็นจุดแรกนะคะที่ถูกปรับมาใหม่ เป็นเพจที่ติดกับตัวกล้องนะคะ เขาจะมาแบบ สอง ชั้น เพิ่มความสะดวกสบายให้กับเรามากยิ่งขึ้นค่ะ โดยตัวเพจนะคะสามารถดึงด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยค่ะ สะดวกสบายในการเปลี่ยนแบตเตอรี่มากๆต่อมานะคะก็คือตำแหน่งตัวล็อกแกนใหม่ค่ะ จุดล็อกแกนนะคะ ถูกออกแบบมาในตำแหน่งวางใหม่หมดเลย ย้ายแกน roll และแกนทิวนะคะ มาไว้ด้านข้าง เพื่อให้ง่ายต่อการปลดล็อกและกดล็อกนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็คือในเรื่องของ Bluetooth Shutter Crane M สาม S ตัวนี้เนี่ยถูกอัปเกรด Bluetooth มาให้เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ค่ะทำให้สามารถใช้งานฟังก์ชัน Bluetooth Shutter ได้ เพียงแค่เชื่อมต่อกล้องนะคะ เข้ากับ gimbal ก็จะสามารถกด Record ในเครื่องนี้ได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะตัว เอ็ม สาม S เนี่ยก็จะตัดโมดูล External Microphone ออกไป ซึ่งจากเดิมตัว เอ็ม สาม เนี่ยจะยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าเนื่องจากที่ตัดออกไปเนี่ยก็จะลด cost ลงนะคะทำให้ราคาจำหน่ายถูกลงไปด้วย และในส่วนของแผ่นเจลฟิลเตอร์เปลี่ยนสีไฟเองนะคะ ก็ถูกตัดออกไปจากเซตเช่นกันค่ะ แต่ว่าเขานะคะจะเพิ่ม phone clamp เข้ามาให้ เพื่อนำไปใช้งานคู่กับโทรศัพท์มือถือของเราได้ ซึ่งจะมีในเฉพาะเซต combo เท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็รู้กันแล้วนะคะว่า Crane M สาม S ตัวนี้นี่ถูกปรับอะไรมาใหม่บ้าง แต่เพื่อจะให้ทุกคนเห็นภาพกันชัดๆ อิมจะเปรียบเทียบให้ดูจุดต่อจุดกันเลยค่ะ ว่าเขาแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่จุดแรกกันก่อนเลยค่ะ ซึ่งทางด้านซ้ายมือของอิมตัวนี้เนี่ยก็คือ Crane M สาม S นั่นเองค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น Crane M สาม ธรรมดาค่ะมาเริ่มกันที่จุดที่หนึ่งค่ะ ก็คือในเรื่องของ Dual Quick Release Plate นั่นเองค่ะ ซึ่งตัว เอ็ม สาม S ตัวนี้นะคะ เขาจะเปลี่ยนเพจกล้องมาให้นะคะ สามารถถอดออกได้ง่ายขึ้น โดยการกดปลดล็อกตรงนี้ แล้วก็ดึงออกไปด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ และในรุ่น เอ็ม สาม นะคะ ก็จะสามารถกดปลดล็อกได้ที่ปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมา ส่วนวิธีการเปลี่ยนแบตนะคะ ก็จะไม่ได้เหมือนกับ เอ็ม สาม S ที่สามารถดึงออกมาแล้วเปลี่ยนได้เลย แต่จะต้องหมุนที่เพจตรงนี้ก่อนนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะสามารถถอดแบตเตอรี่ออกมาได้ค่ะ จุดที่สองค่ะ จุดล็อกแกน จุดนี้เนี่ยเพิ่มความสะดวกให้เรามากๆ ล็อกแกนได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าตัว เอ็ม สาม เอส เนี่ยเขาจะย้ายมาไว้ด้านข้างนะคะ อย่างแกน roll เนี่ยตรงนี้เนี่ยจะย้ายมาทางด้านซ้ายมือค่ะ ก็จะสามารถกดล็อกและปลดล็อกได้ง่ายขึ้น ส่วนตัวแกนทิวนะคะ ก็จะย้ายมาไว้ด้านข้าง ที่ตรงขวามือของตัวมอเตอร์แกนทิวตรงนี้เลยค่ะ ส่วนในตัว เอ็ม สาม นะคะ เขาจะมีตัวแกน roll เนี่ยอยู่ทางด้านใต้มอเตอร์ตรงนี้นะคะ ที่เป็นตัวปลดล็อก ซึ่งจะใช้งานค่อนข้างที่จะไม่สะดวกนิดนึงนะคะ ส่วนแกนทิวนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านบนของตัวไฟตรงนี้ค่ะ ที่เป็นตัวปลดล็อก จุดที่สาม ช่องไมค์ถูกตัดออก เป็นจุดเปลี่ยนที่ไม่ได้ปรับย้ายนะคะ แต่ตัดออกไปเลยค่ะ เพราะในรุ่น Crane เอ็ม สาม เอส เนี่ยนะคะ จะตัดโมดูล External Microphone ออกไปเลย จะไม่เหลือแล้วนะคะ มีแค่ช่อง ยู เอส บี Type C เท่านั้นค่ะ แต่ในตัวของ Crane เอ็ม สาม นะคะ จะยังมีโมดูล External Microphone อยู่ทางด้านล่างของ gimbal ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะอยู่ในส่วนของแกนทิวด้านบนตรงนี้ค่ะ จุดที่สี่ เพิ่มฟังก์ชัน Bluetooth Shutter เพราะ เอ็ม สาม เอส นะคะ สามารถกด Record ได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เชื่อมต่อกล้องกับ gimbal เข้าด้วยกันนะคะ ก็จะสามารถกดปุ่มสีแดงตรงนี้เพื่อ Record ได้เลย แต่ว่าในตัวของ Crane เอ็ม สาม เนี่ยจะต้องเชื่อมต่อด้วยสาย ยู เอส บี เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันสักนิดหน่อยดีกว่าค่ะ เจ้าตัว Zhiyun Crane เอ็ม สาม เอส ตัวนี้นะคะ มีหน้าจอทัชสกรีนขนาด หนึ่งจุดสองสอง นิ้ว มาพร้อมกับโหมดถ่ายภาพวิดีโอนะคะ มีมาให้เลือกถึง เจ็ด โหมดด้วยกันค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะยังมีไฟเสริมในตัวให้ความสว่างที่ หนึ่งพัน ลักซ์ และสามารถปรับกำลังไฟนะคะ หรือว่าปรับเคลวินได้ด้วยค่ะ ตัว gimbal ตัวนี้นะคะ มีน้ำหนักเบาเพียง ศูนย์จุดเจ็ด กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ แต่สามารถรองรับน้ำหนักกล้องใหญ่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Sony เอ เจ็ด เอส สาม Nikon แซด เอฟ ซี Canon อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู และ Canon อี โอ เอส สองร้อย ดี ค่ะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ก็มีแบตเตอรี่ในตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ค่ะ ใช้งานได้นานสูงสุดถึง เจ็ด ชั่วโมงด้วยกัน มาพร้อมกับพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C ค่ะ ซึ่งสามารถรองรับการชาร์จเร็วแบบ พี ดี ที่ใช้เวลาชาร์จเพียง สอง ชั่วโมงเท่านั้น แถมยังสามารถชาร์จ gimbal นะคะ ในขณะที่ใช้งานไปด้วยได้ด้วยค่ะ และในส่วนของ Crane เอ็ม สาม เอส นะคะ เขาก็จะถูกแยกจำหน่ายออกมาเป็น สอง เซตด้วยกันค่ะ ก็คือ Combo Set แล้วก็ Standard Set นะคะ โดยในเซต Combo เนี่ยจะประกอบไปด้วย Crane เอ็ม สาม เอส หนึ่ง ตัวค่ะ แล้วก็ tripod ตัวใหญ่ หนึ่ง ตัว เคเบิล สี่ ชิ้นค่ะ Phone Clamp หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ backpack หนึ่ง ใบค่ะ และในส่วนของ Standard Set นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย Crane เอ็ม สาม เอส หนึ่ง ตัวค่ะ tripod ตัวเล็ก หนึ่ง ตัว เคเบิล สี่ ชิ้น อี พี พี Carrying Case หนึ่ง ชิ้นค่ะ อะพอฟังกันมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าสรุปแล้ว Crane เอ็ม สาม เอส ออกมาใหม่แบบนี้จะน่าซื้อไหมนะ อิมก็ขอแนะนำว่าสำหรับใครนะคะที่มีรุ่น Crane เอ็ม สอง เอส หรือว่า Crane เอ็ม สาม อยู่แล้วเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานต่อได้นะคะ เพราะฟังก์ชันของเขาก็ยังไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่ หรือใครที่อยากเปลี่ยนจาก gimbal ตัวใหญ่มาเป็น gimbal ตัวเล็กเนี่ย อิมก็ขอแนะนำเป็น Crane M สาม S ตัวนี้เลย ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆค่ะ และถ้าหากใครนะคะสนใจสินค้าก็สามารถไปลองจับไปลองเล่นกันได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศกันได้เลย สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง The Digital STM เอาไว้ด้วย เพื่อที่เวลาเราอัปเดตหรือว่ามีสินค้าอะไรใหม่ๆ จะได้รู้ก่อนใคร และถ้าหากมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ